ฮัลโหลพี่พี่เขาหูเขาเบอร์นะโอเคโอเคอาไปพี่กเขึ้นมายกเกินไหนยเกิัเอาโชคซับไปเลยวไม่ใช่ของหลวงเนี่ยของเรา มผิดซื้อมาถูกกฎหมายอ่อย่างนี้เขาว่ารบประชาชนแล้วาเอารบประชาชนแล้วเอายมาโทรเองจับกูไปเลยจับเลยรถทผิดรถทำไรผิดน้องพี่พนังไม่รถมันไม่ผิดรถมันไม่เกี่ยวข้องคุณาไปเองคุณอาไปเองไม่ อย่ามาทำนิสัยแบบนี้นะไม่ใจเย็นแล้วตอนแรกก็เชื่ออยู่ตอนนี้ไม่เชื่อแล้วน่ากลัวยิงน่ากลัวยิงเลยเดี๋ยวนี่แกคนาียว่าอบเปรียบประชาชนม้าไปเลยอบเปรียบประชาชนอย่างที่สุดรถไม่ผิดกุญแจมาอบเปรียบประชาชนอย่างมากที่สุดเลยดูเลยชาวบ้านดูเลยดูเลยครับทุกคนดูเลยครับกฎหมายไม่ใช่ไรเลยขนาดไหนดูมิ่งเจ้าพนักงานขนาดปฏิบัติหน้าที่พวกคตัว ไอ้รถไม่รถไม่ผิดควบคุมตัวสูเมียนเจ้าพนักงานกระดับี่ผมก็บอกว่าคือไม่ต้องรูดพูดมาพูดของคุณเนี่ยมันเต่าวหาผมมาไปแล้วหมาไปแล้วหมาไปแล้วท่านยังไม่เลิกพูดอีกเดี๋ยวไจะรถรถไม่ผิดอยากเราหาผมในขณะนี้ผมเจ้าพนักงานอย่ายุ่งไม่ใช่ผมบอกว่าของน้องงรถขอออพ่ยู่เฉยๆเลยคุณกล่าวหาผมแล้วเมื่อกี้ผมติดต่ที่ดีการเนี่ยเจ้าพนักงานกระดัไปฏิที่คุณกล่าวหาผมเนี่ยนางเกษียชนไม่มีเกียรติอยู่ไหนกงเม้งสีเต้นกับรถแจให้ก็ไปตั้งรถไม่ผิด่เอ เฉยอย่างเดียวให้เขามาเหยียบใช่ไหมให้เหยียบบนที่หรอนี่ไม่เหยียบอีกเหรอนี่ไม่เหยียบอีกเหรอเ,หเดี่ยวเท้าวายอย่างแรกเลยปรกันใจมึงมาฉันมีลูกสองคนที่ต้องเลี้ยงนะฉันมีอาชีพเดียวฉันอ,อยู่ที่นี่มาเจ็ดปีแล้วฉันมีาอาชีพเดียวที่ต้องเลี้ยงลูกเอาไ่บนควบคุมตัวคนนี้กันนะมมนี่ไต้องคนนี้ ทำ้ายกันจิตใจกันมากกันไปแล้วก็ว่านไปตามกระบวนการไม่เบาลุ่มนะก็ห่านกันไปผีเบาลุ่มไปเลยตามพ่อวิทยาไอ้เบานุ่มตีครับแบบนี้ให้ฉันไม่ขายยาเหรอให้ฉันไม่เป็นโจรเหรออย่างที่เขาว่าเหรอฮะให้ไปขายยาให้ไปโจรใช่ไหมจงภูมิใจในหน้าที่